ถ้าป่าพูดได้ ป่าจะบอกอะไรกับเรา ลำแสงทอดยาวลอดทิวไม้ ส่องนำทางให้เดินต่อไป เพื่อไปพบกับบางสิ่ง เพื่อหาคำตอบ กับนกสองชนิดที่คล้ายกันมาก นกจับแมลงอกส้มท้องขาว และนกจับแมลงคอน้ำตาลแดงนกจับแมลงอกส้มท้องขาว นกสีน้ำเงินขนาดประมาณ สิบห้า เซนติเมตร เป็นนกประจำถิ่นของไทย ไม่ว่านักดูนกจะไปดูนกณจุดใด ในเขตป่าชายขอบรอบๆอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ก็มักจะพบกับนกชนิดนี้ แต่ภาพถ่ายของนกจับแมลงอกส้มท้องขาว ก็สร้างความสับสนได้เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อถ่ายภาพด้วยกล้องยุคใหม่ที่สามารถปรับแต่งได้จนเกินขีดจำกัด ทำให้ได้ภาพที่สีสวยสดงดงาม เกินกว่านกตัวจริงเป็นอันมาก จนบางครั้งก็อาจทำให้การแยกแยะสายพันธุ์ผิดเพี้ยนไป กลายเป็นนกจับแมลงคอน้ำตาลแดงเพื่อหาคำตอบต้องเดินทางขึ้นเหนือไปราว สิบสาม ชั่วโมง ไปที่ป่าชายขอบบ้านแม่กลางหลวงบนดอยอินทนนท์เพื่อถ่ายภาพนกจับแมลงคอน้ำตาลแดง เอามาเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆว่า นกจับแมลงอกส้มท้องขาวแตกต่างจากนกจับแมลงคอน้ำตาลแดงอย่างไร หนึ่ง นกจับแมลงอกส้มท้องขาว สีขาวที่ท้องมากกว่าเด่นชัดกว่า สอง นกจับแมลงคอน้ำตาลแดง สีน้ำเงินที่ลำตัวเข้มกว่า นั่นคือความแตกต่างทางกายภาพใช้แยกแยะนกทั้งสองชนิด นกจับแมลงอกส้มท้องขาวและนกจับแมลงคอน้ำตาลแดง ในประเทศไทยยังคงหากินในป่าอย่างน้อยก็ในเวลานี้ แตกต่างจากในอินเดียที่มีรายงานการพบนกจับแมลงอกส้มท้องขาว บินโฉบจับแมลงวันบริเวณกองขยะใกล้ชุมชน นับเป็นพฤติกรรมนกที่เปลี่ยนไปและแตกต่างจากประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง นั่นคือที่มาของคำถามที่ว่าถ้าป่าพูดได้ ป่าจะบอกอะไรกับเรา สิ่งที่ป่าจะบอกคงเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ในขณะนี้ เพียงแค่มนุษย์ตระหนักรู้ ไม่บุกรุกป่ามากกว่านี้ ป่าอยู่ได้ นกอยู่ได้ คนก็อยู่ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้เทปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ